สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็สิมีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วจ้า มื้อนี้เพ็ญก็สิมาตำกล้วยสู่กินเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มีวัตถุดิบอีหยังแหน่เนาะจ้า มีกล้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหักมุก2หน่วยเนาะจ้า ก็จะมีบักยมค่ะ แล้วก็มีพริกแดงกับพริกแห้งเนาะค่ะ พริกแดงเพ็ญสิใส่ประมาณ7หน่วยค่ะ อันนี้ก็18หน่วยเนาะค่ะ ก็สิมีกระเทียมค่ะ แล้วก็บักนาวเนาะจ้า มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือหึนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้า อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาเนาะค่ะ น้ำตาลจ้า อันนี้ก็สิเป็นปูดองกับปลาร้าเป็นตัวๆเลยเด้อจ้า ค่ะ มาเบิ่งเลยจ้าว่าเฮาตำแบบใดเนาะค่ะ ค่ะ เพ็ญสิใส่พริกแดงลงไปจ้า ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ หลังจากนั้นก็สิตำพริกให้พอหยาบๆเนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการสิเพิ่มพริกหรือว่าลดพริกก็ตามใจชอบได้เลยจ้า แต่ว่าสูตรนี้ก็บ่เผ็ดดอกค่ะ ลงโตดีแล้วจ้า หลังจากนั้นเพ็ญก็สิสับเนาะค่ะ ก็คือสับกล้วยเนาะจ้า สับแบบคล้ายๆกับสับบักหุ่งเลยค่ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้กล้วยของเขาสิ เวลาเราเอาไปตำเขาก็สิละเอียดง่ายเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพ็ญก็สิมาตำกล้วยให้แหลกค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้ก็บ่เผ็ดเด้อจ้า ถึงว่าพริกเขาสิหลายก็จริงค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดออกมาแล้วรสชาติเขาสิกลมกล่อมค่ะ สูตรนี้สามารถเอาไปเฮ็ดกินหรือว่าเอาไปตำขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวได้เด้อจ้า ตำกล้วยก็สิมีรสชาติแซ่บๆเด้อค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพ็ญสิใส่บักยมลงไปประมาณ2กำเนาะค่ะ ประมาณ20หน่วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เฮาก็สิตำบักยมให้ละเอียดคือกันค่ะ พอบักยมกับกล้วยของเฮาละเอียดหรือว่าเข้ากันดีแล้วเนาะจ้า หลังจากนั้นเพ็ญก็จั่งสิค่อยสิมาปรุงเครื่องปรุงค่ะ ค่ะ เพ็ญสิใส่เป็นบักเขือเปราะลงไปนำจ้า บักเขือเปราะนี่ก็ใส่เพื่อไปตัดความฝาดของกล้วยเนาะค่ะ รสชาติของเขาออกมาก็จะได้กลมกล่อมค่ะ เพ็ญสิใส่บักเขือเปราะลงไปทั้งหมด3หน่วยจ้า ค่ะ แล้วเพ็ญสิใส่บักเขือหึ่นเนาะค่ะ หรือว่าบักเขือหึนเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปหน่วยหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเนาะจ้า ค่ะ จากนั้นเราก็สิตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ค่ะ เพ็ญสิใส่บักเขือเทศลงไปเลยจ้า บักเขือเทศนี่ค่ะ เพ็ญสิใส่ทั้งหมด5ลูกเนาะค่ะ จากนั้นก็สิใส่ปลาร้ากับปูดองลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหรือว่าแป้งนัว ผงนัวของเฮานี่ล่ะจ้า ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ค่ะ กับน้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะเด้อจ้า ค่ะ เพ็ญสิใส่บักนาวไป1ลูกเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยเด้อค่ะ สูตรนี้เพ็ญตำสิบ่ได้ปรุงรสเพิ่มอีกเลยเด้อจ้า ก็คือตำแล้วลงโตแซ่บค่ะ มีความหวาน ความเปรี้ยว แล้วก็รสกลมกล่อมค่ะ สิบ่เค็มเด้อจ้า รสชาติสิลงโตเลยค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิเขียนส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปนำเด้อจ้า สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเอาไปตำขายเนาะจ้า ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เฮาก็สิได้ตำกล้วยเนาะค่ะ แซ่บๆเอาไว้ให้กินละจ้า เป็นตากินบ่จ้า ตอนนี้ตำกล้วยของเพ็ญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ เฮาสิเอามาเทใส่จานก่อนเนาะค่ะ รสชาติบอกได้เลยเนาะจ้า แซ่บค่ะ กลมกล่อมลงโต เปรี้ยวหวานแบบพอดีเลยค่ะ สูตรนี้รสนี้เลยนะจ้า ลองตำแบบเพ็ญกินเบิ่งเด้อจ้า แซ่บๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เพ็ญแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย